พิมรี่พายไลฟ์สดแจงดราม่าปมส้ม3โลร้อยจากกรณีที่นางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังได้มีการแจงดราม่าเรื่องส้ม7โล770 บาทซึ่งเป็นส้มนิวซีแลนด์แต่มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ระบุว่ากูคิดว่า3โลร้อยก่อนที่พิมรี่พายจะตอบกลับแบบรวดเร็วซึ่งชาวเน็ตหลายคนมองว่าเป็นการเหยียดล่าสุดพิมรี่พายได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook แฟนเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างโดยมีการระบุบางช่วงบางตอนว่าเหตุผลที่มาไลฟ์ในวันนี้เพราะคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเลยเถิดแต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้จนทำให้ลูกค้าของตนเข้าใจผิดซึ่งข่าวสารที่ออกไปผู้คนที่เสพไม่ได้รับทราบที่มาเลยอยากจะเข้ามาอธิบายให้ฟังถึงเจตนาและตนเป็นเพียงแม่ค้าคนหนึ่งที่มีลูกค้าอุดหนุนให้ความสนใจเอ็นดูเป็นจำนวนมากและอาจจะเข้าใจผิดซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นตนได้มีการไลฟ์ขายส้มพูดขายตามสไตล์จากนั้นมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าส้ม3โลร้อยปกติตนจะไม่อ่านคอมเมนต์แต่คอมเมนต์นี้เป็นของคนที่แซวกันบ่อยหยอกกันมาตลอดเพราะเขาเคยขอให้เรานั้นขายครกเราก็ไปหามาขายจนถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเพราะจะชอบหยอกล้อกันแบบนี้แบบ feel เพื่อนหยอกกันแต่พอมาดูข่าวเขาตัดมาแค่ช่วงที่ด่าแต่ก็ไม่แปลกหรอกเพราะพูดแรงปากไวแต่เจตนาของตนไม่ได้จะว่าใครหรือไปเหยียดใครเพราะรู้ว่ากำพืชของตนมายิ่งกว่ารากหญ้าและเล่ามาโดยตลอดสู้มายังไงแบบไหนโตมายังไงไม่เคยลืมกำพืชตัวเองตนแค่ต้องการหยอกล้อเล่นกับเพื่อนเพราะในไลฟ์จะมีคนที่หยอกมาด้วยประจำไม่กี่คนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์แล้วปังๆแล้วคนชอบขำๆเพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์ในการขายเพราะเป็นลีลาการขายของตนพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครหรือเหยียดใคร